ครับก็สวัสดีพวกเรานะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คนนะครับวันนี้วันที่ 29 นะครับเดือนกันยายน 2564 นะครับอันนี้ก็เป็นวิชาโปรแกรมตารางงานนะครับหรือว่าเราใช้โปรแกรม Excel นะครับในการเรียนในวันนี้นะครับ ของที่ผ่านมานะครับเราก็เรียนการใช้สูตรไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับการใช้สูตร การคำนวณอะไรนะ ภาษีต่างๆนะครับหาค่าคอมมิชชั่นนะครับ คำนวณเกรดคำนวณอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับก็จะเกี่ยวเนื่อง กับนะครับเกี่ยวกับแผนภูมินะครับเกี่ยวกับแผนภูมินะครับ แผนภูมิเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในการสร้างแผนภูมินั้นนะครับเราจะต้องมีขั้นตอนนะครับมีวิธีการยังไงบ้างนะครับในการสร้างนะครับมันจะยุ่งยากมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอาจารย์แชร์ไว้แล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คุณธัญเทพนะครับหยุดกินก่อนนะครับคุณรีบกลืนก่อนนะครับคุณธัญเทพครับคุณรีบกลืนไปก่อนนะครับคุณหยุดกินก่อนเวลาเรียนนะครับห้ามมากินอะไรนะ โอเคนะครับ อันนี้นะครับสิ่งที่อาจารย์แชร์เอาไว้นะครับให้เราดูนะครับในบทเรียนของวันนี้นะครับเป็นการสรุปยอดขายสินค้า ประจำไตรมาสแรกนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอซูมตรงหน้านี้ก่อนนะครับจะได้เห็นชัดเจน นะครับ เทพเห็นชัดเจนไหมเทพดูให้อาจารย์หน่อย ชัดเจนไหมตอนนี้
ครับผม
เห็นชัดนะโอเคนะครับ อันนี้นะครับเขาก็จะมีการ สร้างนะครับตารางขึ้นมาก่อนนะครับอันนี้มีการสร้างตารางขึ้นมาก่อนว่า ลำดับที่1 2 3 4เนี่ยสินค้ามีอะไรบ้างนะครับเขาก็ต้องสรุปมาก่อน นะครับ แล้วก็จะมีอะไรบ้างครับมีในส่วนของ หนังสือคอมพิวเตอร์นะครับในเดือนมกรานี้นะครับยอดขายได้เท่าไหร่ 124,000 นะครับ เดือนกุมภานะครับ 153,044 บาทเดือนมีนานะครับ 148,370 บาทนี่อันนี้ก็คือเป็นหนังสือคอมพิวเตอร์นะเขาก็จะสรุปในตารางนี้ ขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นลำดับที่2ก็จะเป็นเกี่ยวกับนิตยสารคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเดือนมกราขายได้ 89,690 บาทกุมภา 95,401 บาทนะครับ เดือนมีนา 94,285 บาทนี่นะครับ อันนี้ก็จะสรุปเกี่ยวกับนิตยสารเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับลำดับที่3นะครับสินค้าคือแผ่น CD-ROM นะครับเพื่อการเรียนรู้นะครับ ยอดขายขายได้ 83,965 นะครับช่วงเดือนมกราเดือนกุมภานะครับขายได้ 87,285 เดือนมีนา 80,349 นะครับ ส่วนสินค้าอันที่ 4 สื่อการสอนสำหรับเด็กนะครับ ยอดขายคือ 61,764 บาทนะครับเดือนมกรา เดือนกุมภาก็จะเป็น 65,702 บาทเดือนมีนา 68,900 บาทอันนี้คือเขาต้องสรุปทั้งหมดนะครับใส่ในตารางก่อนนะครับ ในการทำแผนภูมิต่างๆนะครับเราก็จะมีในการรวมยอดขายสินค้านะครับของแต่ละเดือนนะให้เราแบบนี้นะครับ แต่ในตารางนี้อาจารย์ ในแผนภูมิแท่งตรงนี้นะครับ อันนี้อาจารย์ก็จะไม่ใส่ในส่วนของผลรวมนะครับอาจารย์ก็จะเป็นการสรุปนะครับ สรุปว่าแผนภูมิของเดือนนี้เดือนมกรานะครับหนังสือเนี่ยสีฟ้าเป็นหนังสือคอมพิวเตอร์นะครับ สีแดงตัวนี้เป็นนิตยสารคอมพิวเตอร์นะครับสีเขียวเป็นแผ่นซีดีนะครับ สีม่วงเป็นสื่อการสอนสำหรับเด็กนะครับอันนี้มันก็จะมีสรุปผ่านแผนภูมิตัวนี้แต่ละเดือนมกราคมกุมภามีนา นะครับ แผนภูมินะครับเราจะหาได้จากเมนูไหนบ้างนะครับนักเรียนมาดูที่คำว่าแทรกนะครับแทรกตรงนี้นะครับ
ต้องเป็น
นี่นะครับคำว่าแทรกนะครับ
เพราะอะไรเพราะว่ามันบวกหนึ่ง
แทรกตรงนี้มันก็จะมีอะไรบ้างครับ
หนึ่งบวกหนึ่ง มันได้ศูนย์และลบหนึ่ง
นี่นะครับมีแทรกอะไรเยอะ
ก็จะ
แยะมากมายนะครับ
บวกกับหนึ่งลบหนึ่งก็จะเป็น
ตารางมีรูปภาพภาพตัดรูปทรงต่างๆนะครับ
ลบหนึ่ง
เราก็จะมีในส่วนตรงนี้ครับนักเรียนเห็นไหม
และ x ลบหนึ่งก็บวกกับศูนย์
แผนภูมิในส่วนของ
x
เป็นแบบคอลัมน์นะครับแผนภูมิที่เป็นแบบ
แต่ว่า
เส้นนะครับแผนภูมิเกี่ยวกับ
ปกติแล้ว
วงกลม
การบวกเลขการบวก
นะครับ แผนภูมิแท่งนะครับแผนภูมิแท่งนะครับมันจะมีแบบไหนบ้างมีแท่งแบบไหนแบบเอียงเลยนะครับ
การบวกก็บอกว่า เลข มันคือ หลักหน่วย
เกี่ยวกับพื้นที่ต่างๆนะครับเกี่ยวกับการกระจายนะครับมันมีลักษณะรูปทรงแผนภูมิแบบเยอะมากนะครับ
เลขของ
แผนภูมิอื่นๆนี่โอ้โหมีอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับมีเส้นมีวงกลมมีเป็นอะไรแบบเยอะแยะมากมายนะครับ แต่สิ่งที่อาจารย์จะเลือกนะครับ ก็จะเป็นแผนภูมินะครับแบบเป็นคอลัมน์แบบนี้นะครับแบบ2มิติแบบ ทรงกระบอกแบบทรงกรวยพีระมิดอะไรมีเยอะแยะมากมายนะครับอาจารย์เอาแค่2มิติก็พอแล้วนะครับในวันนี้นะครับที่เราจะเลือกกัน นะครับ ในการที่จะทำแผนภูมิตรงนี้นะครับขั้นตอนแรกเลยเราจะต้องมีการสร้างตารางก่อนใช่ไหมเนี่ยพอเราสร้างเสร็จแล้วสรุปยอดขายเสร็จแล้ว2เราก็จะต้องมีการ เลือกพื้นที่นะครับที่เราต้องการนำมาใส่ในแผนภูมินี้นะครับนักเรียน
ทีนี้ เรา
เราต้องมีการเลือกพื้นที่เลือกข้อมูลว่าเราจะเอาข้อมูลไหนบ้างนะครับให้มันมาโชว์อยู่ใน แผนภูมิเรานะครับ สมมติอาจารย์เลือกตัวนี้สินค้ามาประมาณนี้เปิดมาปุ๊บนี่นะครับ อาจารย์ก็เลือกข้อมูลในส่วนของสินค้าของเดือนมกราคมกุมภามีนานะครับแต่อาจารย์ไม่เอาตรงคำว่ารวมยอดขายสินค้านะครับ ในการสร้างแผนภูมินั้นเราก็จะต้องแทรกนะครับก็จะเป็นแผนภูมิในส่วนของแบบ แบบคอลัมน์นะครับอันนี้อาจารย์เอาเป็นแผนภูมิแบบคอลัมน์อาจารย์เลือกแบบแรกเลยแล้วกันนะครับแบบแรกเลยนะครับ ปุ๊บ นี่นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตามที่เราเลือกนะครับตรงนี้ แผนภูมิแรกนะครับกับแผนภูมิตัวนี้มันจะต่างกันนะเห็นไหม ตรงนี้ด้านล่างก็จะเป็นบอกว่าอะไรนะสื่อการสอนสำหรับเด็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อสินค้าอันนี้ก็จะเป็น เดือนอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่นะครับถ้าเราต้องการให้ ตรงคำว่าเดือนมกราคมกุมภามีนาเนี่ยมาอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ มาอยู่ด้านล่างแบบนี้ เราจะทำยังไงนะครับเราจะทำยังไงนะครับ กัญญาเทพเคยทำไหมเนี่ย มีใครเคยเรียนมาบ้างไหมของเกี่ยวกับการสร้างแผนภูมินะครับมีไหม มีไหมครับ
เรียนกับ
เรียนกับอาจารย์ก๊อฟไหม
โอ้ยหนูเรียนแล้วแต่หนูจำไม่ได้
เคยเรียนครับ
อ๋อ
เคย เคยผ่านผ่านมาครับ
เราเคยเรียนกับอาจารย์ท่านไหนนะอาจารย์ก๊อฟหรือเปล่าหรือว่าอาจารย์
เรียนตอนมัธยมค่ะ
เทพ อ๋อเราเรียนตอนมัธยมแล้วใช่ไหม
เรียนอยู่โรงเรียนเก่า
อ๋ออยู่โรงเรียนเก่าดีเราได้เรียนมาแล้วใช่ไหม อ่ะต่อไปนะครับมีใครทำได้ไหมถ้าเราต้องการเนี่ยสลับนะครับ สลับแผนภูมิตัวเนี้ย สลับว่าให้มันเป็นด้านข้างเป็นหนังสือนิตยสารแผ่นซีดีสื่อการสอนอันข้างล่างเป็นมกราคมกุมภามีนานะครับ อันนี้มีใครทำได้ไหม เราจะต้องไปกดปุ่มไหนยังไงนะครับมีใครพอจำได้ไหม เกี่ยวกับการสร้างแผนภูมินะครับ เทพจำได้แล้วไหมเทพพอจำได้คร่าวๆไหม
จำไม่ได้ครับ
สลับอะไรนะครับ
จำไม่ได้แล้วใช่ไหมก็คือสลับว่าให้ข้อมูลตัวเนี้ยหนังสือคอมพิวเตอร์ให้มันมาอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับมีใครพอจำได้ไหม มีใครจำได้ไหมนะครับมีไหม ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวจะแนะนำนะครับคร่าวๆให้นะครับ อ่ะนะครับถ้าจำไม่ได้มันจะมีปุ่มตัวนี้เห็นไหมคำว่าสลับแถวนะครับและคอลัมน์นะครับตรงนี้ เราลองกดดูนะครับว่ามันจะสลับให้ไหม ยังไงสลับแล้วยังไง ง่ายไหม ถ้าเราไม่กดปุ่มนี้นะครับเราอาจจะคลิกเมาส์ขวาก็ได้ มันจะมีคำสั่งคำว่าเลือกข้อมูลนะครับตรงนี้ นี่นะครับเป็นอีกวิธีหนึ่งนะ ถ้าเราแบบมองไอ้ปุ่มด้านบนไม่รู้จะเลือกยังไงหรือว่าเอาจากจะคลิกขวาก็ได้นะครับ ปึ๊บนี่ครับมันจะมีปุ่มคำว่าสลับแถวคอลัมน์นะครับตัวนี้นี่ไงเห็นไหมเราลองดูผลลัพธ์อยู่ด้านล่างนะครับกดไปปุ๊บปั๊บนี่เห็นไหม สลับมาอยู่ด้านข้างนะครับเห็นไหม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เรากดโอเคไปนี่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะต้องการใส่ด้านบนนะครับคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงปุ่มนี้นะครับที่มันมีเค้าโครงหนึ่งนะครับนี่ถ้าเราต้องการใส่ รายละเอียดใส่ชื่อแผนภูมิต่างๆนะครับ อาจารย์ใส่ชื่อคำว่าสรุป ยอดขายนะครับ สินค้านะครับใส่ชื่อแผนภูมิด้านบนนะครับ เราก็จะมีการแก้ไขข้อมูลต่างๆได้อันนี้เป็นเปลี่ยนสีได้นะครับตรงนี้ เปลี่ยนสีรายละเอียดต่างๆนะครับมันจะอยู่ตรงปุ่มด้านบนหมดเลยตรงรูปแบบอะไรต่างๆนะครับ อาจารย์ลองเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรได้นะครับมีกรอบอะไรให้ด้วยนี่นะครับ ก็ใส่กรอบตรงนี้ได้นะครับ เปลี่ยนสีตรงแผนภูมิตรงเส้นตรงอะไรต่างๆนะครับได้หมดเลยนะครับก็คือมันจะมีให้เราตกแต่งอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนสีได้นะครับอันนี้รายละเอียดนะครับ ตอนสมัยนี้มันก็มีอะไรนะสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับในโปรแกรมต่างๆนะครับของโปรแกรม Word Excel PowerPoint ก็ค่อนข้างมีการตกแต่งกราฟิกอาจารย์เชื่อว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมแบบเยอะมาก นะครับอันนี้นะครับเราตกแต่งสามารถใส่สีสันต่างๆแทรกภาพต่างๆได้ง่ายมากๆนะครับ อ่ะอันนี้นะครับ ขอพูดเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับแผนภูมินะครับ อันนี้มันก็จะ ชี้ขึ้นไปด้านบนใช่ไหมว่าเป็นประมาณเท่าไหร่นะครับ120,000ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ดู อันนี้ดีกว่าแผนภูมิอันนี้ดีกว่านะครับมันก็จะชัดเจนมากขึ้นเนี่ย124,000นะครับ
ขอเป็น
ส่วนสีนี้ก็จะเป็นประมาณ 89,000นี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันก็จะโชว์ให้เราว่ายอดขายของเรานะแต่ละเดือนมันเท่าไหร่โชว์ในลักษณะของแผนภูมิ นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น คอร์สปิดท้ายของเราแล้วนะครับการสร้างแผนภูมิพวกเราคิดว่ายากไหมยากไหมเทพคิดว่ายากไหมเนี่ยหัวข้อเนี่ย ในการสร้างแผนภูมิยากไหม
ครับ พอทำได้ครับ
ได้เนาะก็คือขั้นตอนแรกขอทบทวนครับก็คือเราแค่ สร้างตารางขึ้นมาก่อนใช่ไหมคือเราต้องมีข้อมูลก่อนนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะ สรุปข้อมูลต่างๆที่เราจะต้องการทำแผนภูมิครับ สองนะครับเราต้องเลือกพื้นที่ก่อนว่าเราต้องเอาส่วนไหนบ้างเนี่ย เอามาทำเป็นแผนภูมิเอามาโชว์ข้อมูลในแผนภูมิเราเนี่ยอาจารย์ให้โชว์เฉพาะเนี่ยชื่อสินค้าเดือนมกราคมกุมภามีนานะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่เมนูคำว่าแทรกนะครับแทรกเราก็ไปเลือกเลยว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ อันนี้มันเหมาะกับการแสดงข้อมูลนะครับแบบกลุ่มนะครับแบบหลายๆรูปแบบนะครับ แบบข้อมูลได้หลายเดือนแบบนี้เราก็จะใช้ แผนภูมินะครับเป็นแบบคอลัมน์แบบนี้นะครับ ในการสลับก็คลิกตัวนี้นะครับนี่สลับแถวคอลัมน์นะครับ ปึ๊บนี่แค่นี้เองนะครับ ถ้าจะใส่หัวข้อก็คลิกอันแรกปึ๊บนี่นะครับชื่อแผนภูมิเราก็ใส่มาได้เลยนะครับ ง่ายไหมเทียบพอได้ไหมเนี่ย
ถ้าเกิดเหลือ
สบายไหมถ้าให้มาปฏิบัติดูจะทำได้ไหม
ครับผม
สบายเลยใช่ไหม โชคดีง่ายไหมนี่โชคดีง่ายไหมเนี่ยสบายสบายใช่ไหม
ครับ
ไปจาก
ง่ายครับโคตรง่าย
ง่ายนะโอเคนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนอะไรเลยก็คือสร้างข้อมูลเสร็จปุ๊บคลิกเลือกแทรกแล้วก็เลือกลักษณะของแผนภูมิก็จบเลยแล้วก็ปรับแต่งสีสันได้ตามใจชอบ นะครับอันนี้ก็มี ประมาณนี้นะครับในส่วนของบทเรียนปิดท้ายของเราแบบ สั้นๆนะครับแต่ได้ใจความนะครับแต่ได้ความรู้ไป ก็น่าจะพอสมควร นะครับ อันนี้ก็จะไม่มีใบงานนะครับในส่วนของหัวข้อนี้นะครับในส่วนของหัวข้อ การสร้างแผนภูมินะครับใน Excel นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ ไม่ได้ยากมากขนาดนั้น นะครับแต่ในข้อสอบไม่แน่นะครับไม่แน่อาจารย์ขอพิจารณาดูก่อนนะครับเดี๋ยวสัปดาห์นี้เนี่ยอาจารย์จะเริ่มออกข้อสอบแล้วนะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกแนวข้อสอบติวแนวข้อสอบให้กับพวกเรา นะครับว่าอาจารย์จะออกข้อสอบประมาณไหนบ้างนะครับเราเขียนสูตรอะไรแบบไหนยังไงบ้างนะครับอันไหนที่จะเอามาออกข้อสอบเดี๋ยวอาจารย์ก็จะ มาแนะนำพวกเรานะครับมาติวให้กับพวกเราขอให้พวกเราเข้าเรียนให้ครบด้วยในสัปดาห์หน้านะครับเพื่อมาดูแนวข้อสอบเราจะได้สอบได้คะแนน เยอะๆกัน นะครับ สำหรับบทเรียนวันนี้มีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับมีใครเพิ่มเติมอะไรไหมในบทเรียนวันนี้ มีไหมครับ มีไหมโชคดีมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับบทเรียนวันนี้
ไม่มีครับผมไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะโอเครัติพลมีอะไรสอบถามอาจารย์เพิ่มเติมไหมครับคุณรัติพล
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะพอเข้าใจเนาะพอทำได้เนาะ โอเคนะครับฉัตรดนัยมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณฉัตรดนัย
ไม่มีครับ
มีเนาะโอเคชมพู่มีอะไรเพิ่มเติมไหมคุณชมพู่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะโอเคนะครับ อภิเชษสลัดทองนะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมอภิเชษสลัดทอง มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหม
ไม่ครับ
มีแล้วเนาะโอเคนะครับก็คือการสร้างแผนภูมิใน Excel นี้อาจารย์เชื่อว่ามันก็ไม่ได้ยากเป็นความสามารถของนักเรียนนะครับแล้วก็หวังว่า ความรู้วันนี้นักเรียนจะเอาไปปรับใช้นะครับกับการทำงานจริงนะครับกับการเรียนหรือว่ากับการทำงานต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับ Excel ได้นะครับในอนาคตนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็โปรแกรมตารางงานนี้นะครับสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดนะครับทั้งหมด อาจารย์ก็ขอสรุปนะครับสุดท้ายก่อนที่จะจบคอร์สนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของ การ สร้างนะครับแล้วก็แก้ไขและตกแต่งข้อมูลต่างๆนะครับใน Excel การเลือกเซลล์กลุ่มเซลล์การปรับขนาดช่องตารางต่างๆการคัดลอกข้อมูลนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการแทรกรูปภาพการตกแต่งใส่สีตัวอักษรใส่สีขอบให้กับตารางต่างๆนะครับ การคำนวณนะครับ การใช้คำสั่ง if นะครับ ที่เราเรียนไปนะครับ แล้วก็การใช้สูตรตัดเกรดผ่านไม่ผ่าน การตัดเกรดแบบตัวอักษรนะครับ
ที่อยากให้เราทำก็คือ
การตัดเกรดแบบตัวเลขเกรดนักเรียนต่างๆนะครับ การใช้สูตรการลดราคาสินค้านะครับ ที่เราเรียนไปนะ การใช้สูตรการคำนวณเงินเดือนกับค่า OT การใช้สูตรคำนวณภาษีบุคคลนะครับ การใช้สูตรคำนวณหาค่าคอมมิชชั่นนะครับ อันนี้ที่เราเรียนไป แล้วก็การสร้างรายงานในรูปแบบแผนภูมิ
ข้อ
นะครับอันนี้ แล้วก็ปิดท้ายจริงๆก็คือจะเป็นในส่วนของการสั่งพิมพ์เอกสารนะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ
แยก E กับ A
ขอเวลาอีกสัก
นี้
1 นาทีนะครับ ในการ พิมพ์เอกสารออกทางเครื่องพิมพ์นะครับ เราก็ไปที่ไหนครับ ไปที่แฟ้มแล้วก็พิมพ์นะครับใช่ไหม
เราต้อง E กับตัว
นะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับว่าเราจะ
ไป
เอาเครื่องปริ้นแบบไหนยังไงก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะ เลือกเครื่องปริ้นแล้วก็สำเนานะครับ เราจะเอากี่ชุดนะครับ อันนี้อาจารย์เอา1ชุด หน้าไหนถึงหน้าไหนส่วนอาจารย์หน้า1 1ถึง1นะครับนี่ มันก็จะมีรูปแบบการจัดวางแบบนี้นะครับอันนี้มันก็จะปริ้น
แต่อาจารย์จะบอกว่า
เอกสารให้เราเราก็จะมามีการตั้งค่าหน้ากระดาษเพิ่มเติมไหมนะครับ พอเราเซตค่าอะไรต่างๆเสร็จแล้วนะครับเลือกเครื่องปริ้นเสร็จแล้วเราก็แค่กดคำว่าปริ้นนะครับแค่นั้นเอง
นี้ได้เลย
ในการพิมพ์เอกสารอาจารย์เชื่อว่า
นี้มันมี
ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ในหัวข้อสุดท้ายนี้นะครับ ก็ตั้งค่าแค่นี้เองนะครับ
กันได้เลย
มันก็สามารถปริ้นใช้งานได้เลยนะครับ
เวลาเราเห็นลงไปเราต้อง
โอเคนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนในวันนี้นะครับ เราก็หวังว่า
เราคิดว่า
งานที่เหลือของวิชาโปรแกรมตารางงานทุกคนจะส่งนะครับ จะส่งให้จนครบนะครับ เราจะได้ไม่มีปัญหา ในภายหลังนะครับ วันนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนวันนี้นะครับ อาจารย์ก็ ขอจบบทเรียนนะครับ ของวิชาโปรแกรมตารางงานเทอม1ครับ2564ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอให้ทุกคน สอบได้คะแนนเยอะๆได้เกรด 4กันทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม